สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจชมรมเฉลือเหยื่อเัยกรรมนะครับวันนี้พบกับคนดันเมืองไทยนะครับความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวที่พี่น้องประชาชนคนใดทั้งประเทศและคนไทยทั่วโลกนะครับต้องรับรู้รับฟังไปด้วยกันวันนี้มีเรื่องราวนะครับสําคัญมากๆนะครับซึ่งนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะเป็นวันแรกนะครับที่เราจะมีการรับเรื่องราวร้องทุกข์ จากตํารวจชั้นผู้น้อยนะครับที่ต้องทนทุกข์ทรมานมาตลอดเวลานะครับกว่า1ปีนะครับที่มีนายพลนะครับมหาเทพคนดังนะครับนำตํำรวจชั้นผู้น้อยคือเ็นอนเดิฟครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้นะก็ไม่จะทันก็เอาไปเสร็จไปแล้วกันนะครับก็พรุ่งนี้นะครับเราก็จะมีการมาไล์สดเหมือนเดิมทุ่มหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นต้องแจ้งนิดนึงนะครับว่าร้านทีมม่มีผู้กล่าวอ้างนะครับเป็นเลขาผมบ้างนะครับนะครับมีเป็นเลขาของผมเป็นเจ้าหน้าที่ของชมรมวิทยกรรมนะครับอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็ Facebook นะครับผมผมตกลงยืนยันนะครับว่าหนึ่งผมไม่มีเลขานะครับที่เป็นผู้หญิงนะสองไม่มีเจ้าที่ของชมรมวิทยกรรมที่เป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็สาม นะครับไม่มี f c e e o o o นะครับของชมรมนิยกรรมแล้วนะครับนะอันนี้ผมเรียนให้ทราบก่อนนะส่วน Facebook ที่นะครับอ่าเป็นเพื่อนเครือข่ายตำรวจเนี่ยนะครับผมได้ยืมมานะครับครั้งแรกยืมมาเพื่อจะมาเปิดนะครับในนามของคนนันเมืองไทยแต่ปรากฏว่าหลังจากที่เรานำมาทัดลองแล้วนะครับทาง f c e e o o o เนี่ยนะครับได้มีการบล็อกแล้วก็ไม่อนุญาตให้เราเปิดนะครับ เราจึงต้องคืนให้กับเจ้าของไปนะครับแล้วก็ไปใช้เครือข่ายตารวจเหมือนเดิมนะครับอันนี้ต้องเรียนชี้แจงให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับว่าหนึ่งไม่มีเลขานะครับเที่ยวแจกเบอร์โทรนะครับเพราะว่าเบอร์โทรผมเป็นเบอร์โทรส่วนตัวนะครับอันนี้มาอ้างว่าเป็นเลขาของผมเป็นคนสนิทของผมเนี่ยไม่มีนะครับแล้วก็ที่สาคัญคือเพจชมรมนิทรรการนะครับที่มีการนําเรื่องของว่าทางชมรมนิทรรการจะเอาทนายความไปช่วย นะครับศรีสุวรรณจัญญาก็ไม่เป็นความจริงนะครับเป็นเฟกนิวนะครับซึ่งเราได้มีการดําเนินการนะครับเรื่องนี้ที่ปอทไปแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวทางอาจารย์เดชาจะได้นําไปโพสต์ใน Facebook ของอาจารย์เดชาให้ทราบนะครับว่านะครับเราถูกปลอมเฟซทั้งหมด8 8เฟซนะครับที่เราถูกปลอมในชื่อของชนรวยกมนะครับซึ่งเราก็ทราบว่าเป็นกระบวนการของนะครับทนายสายโจรทั้งนั้นนะครับนะที่มีการปลอมเฟซของเราเอาไว้เดี๋ยววันที่เราไปใช้ในศาลเนี่ย เราก็จะไปให้ทางสารเป็นผู้พิจารณาดูนะครับว่าเกี่ยวกับการปลอมเฟซปลอมลน์ต่างๆเหล่า,านี้นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับผมเรียนให้ทราบว่าสิ่งที่มีคนไปแอบอ้างเนี่ยไม่เป็นความจริงนะครับและพรุ่งนี้นะครับเราจะมาพบกับตำรวจชั้นผู้น้อยคนที่2ซึ่งโดยกระทํานะครับจากนายพลหมหาเทพคนดังนะครับที่มีการกระทําเยี่ยงทาสนะครับแล้วก็เอาไปซ้อมทรมานเหมือนกันนะครับแล้วก็ เรื่องราวของบ้านกกกกตอนนี้ก็เราจะมีการเดินทางไปเป็นโจทย์ร่วมนะครับยืน่นเอกสารเป็นโจทย์ร่วมในวันที่22พฤศจิกาเท่านั้นนะครับส่วนคดีต่างๆอยู่ระหว่างการดําเนินคดีการถอดเทศต่างๆเพื่อรวบรวมพยานฐานนะครับวันนี้ได้มีการไปแจ้งความที่สพแพระแดง2ไลายนะครับเป็นหมอคนนึงแล้วก็เป็นหลานลักคนหนึ่งที่อยู่นะครับมุกดาหารนะครับที่ เขาชอบแบ่งปันนะครับคนนี้ก็เราได้มีการดําเนินคดีในก็หามีนประมาด้วยการโฆษณาด้วยหมอคนหนึ่งกับแบ่งปันไปหนึ่งคนนะครับที่อยู่มุกดาหารก็เรียนนะครับว่าปาถึงหมอคนนึงว่าดิงคุณยิ่งแชร์คุณยิ่งโพสต์คุณยิ่งกล่าวหาผมก็เป็นหนึ่งคดีนะครับและตอนเนี้เราจะไม่ทําการฟ้องศาลเองเราจะใช้วิธีการคือแจ้งความดาเนินคดีกับคุณเพื่อให้คุณมาพิมพ์มือนะครับเป็นผู้ต้องหา คดีที่2คดีที่3ที่4แล้ว5แล้วแต่คุณยิ่งโพสต์คุณยิ่งเอาไปแชร์ใน Facebook ของคุณในไอจีของคุณแล้วก็จะแคปเจอร์นั้นเราไปดําเนินคดีทุกวันนะครับวันนี้คุณไลฟ์พรุ่งนี้ผมดาเนินคดีพรุ่งนี้คุณไลฟ์ผมดาเนินคดีดาเนินคดีทุกวันอ่ะจะยี่สิบคดีสามสิคดีก็พอถึงเวลาเป็นโจทย์ร่วมนะครับตามมาตราสี่หนึ่งก็2ล้านบาทตามมาตราสี่หนึ่งก็2ล้านบาท1นคดี2ล้านบาท1คดี2ล้านบาทนะครับผมบอกให้ เท่าไหร่ก็ยิ่งเข้าตัวนะครับผมเรียนอย่างนี้เลยว่าความจริงมีหนึ่งเดียวนะครับคุณทําอะไรย่อมรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าใครโกงไม่โกงใครหลอกลวงไม่หลอกลวงนะครับระดับปริญญาเอกนะครับไม่มีใครที่จะหลอกคุณได้หรอกครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับการอ่านหนังสือจบถึงปริญญาเอกเนี่ยจะมาบอกว่าไม่รู้เรื่องไม่ไม่ทราบเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับแล้วก็ผมยืนยันนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยการปล่อยคลิปเสียงเรามีคลิปเสียงนะครับ เรายังไม่กล้าปล่อยเลยครับเพราะว่าผมโดนไปแล้ว4คดีนะครับพรบโทรคมนาคมโทษจำคุก5ปีนะครับสามารถออกมาจับได้ทันทีถ้ามีใครเปิดคลิปเสียงนะครับเราก็จะถูกแจ้งว่าหาคือพรบโทรคมนาคมนะครับซึ่มีโทษจำคุก5ปีนะครับก็ฝากถึงใครก็ตามนะครับตอนนี้นะครับผมโดนมาแล้วนะครับเอาคลิปเสียงไปเปิดแล้วเขาอ้างว่าผมเนี่ยเป็นคนแอบดักฟังโทรศัพท์นะครับเราไปดำเนินคดีผม4ี่โรงพักมาแล้วแล้วก็4ี่โรงพักนี้จะเอาผมคดีละ5ปี อันนี้แจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับ Canvas ว่าการเอาคลิปเสียงมาเปิดเดี๋ยวนี้นะครับมีบุคคลหัวใสนะครับนะเป็นทนายหมหาเทพนะครับเอาไปแจ้งความผมนะครับหลายคดีนะครับอันนี้ก็เป็นเรื e ่องเรื่องหนึ่งส่วนเรื่องหน้ากากอนามัยนะครับที่มีการแจ้งผมข้อหาชอบกลประชาชนก็ขอแจ้งความคืบหน้าให้ทราบนะครับว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการนะครับทาคาให้การแล้วก็นําพยานเข้าไปสอบปากคำเรื่อยๆนะครับซึ่งขณะนี้ก็สอบเสร็จไปแล้วนะครับอ่า ปากหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวอีก2วันก็จะนํานไปสอบอีก2ปากนะครับแล้วก็วันที่20เนี่ยผมก็จะเอาของผมไปสอบเป็นปากสุดท้ายนะครับแล้วก็เราเชื่อมั่นจากพยานหลักฐานว่าเราไม่น่าจะเป็นผู้กระทําความผิดตามที่ถูกนะครับการแกล้งโดยบริจาคเงินมาแค่1 0 0บาทกับ200บาทและ300บาทนะครับอันนี้คือเรียนในทราบนะครับก็วันนี้ก็พอสมควรนะครับพรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะครับทุ่มหนึ่งนะครับโกนันเมืองไทยขอบคุณพี่น้องแฟนเพจทุกทกคนนะครับขอบคุณ นะครับที่มาคอมเมนต์ให้กําลังใจผมนะครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าที่ทุกๆฝ่ายนะครับก็วันนี้มีคนมาป่วนนิดนึงนะครับใช้คาพูดที่ไม่เหมาะสมทางเราก็บล็อกไปแล้วนะครับแล้วก็นะเรข้อความให้ไปแล้วนะครับซึ่งเป็นข้อความม่บังควรและไม่เหมาะสมนะครับก็นะครับขอบกันนะครับพรุ่งนี้สวัสดีครับ